สวัสดีค่ะ เรายังอยู่ในสัปดาห์ที่ 15 หน่วยการคมนาคมอยู่นะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนให้เด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับใบงานนะคะ มาดูใบงานกันค่ะ ใบงานเขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะวาดต่อเติมภาพ ให้เป็นรูปทรง ระบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วก็เขียนบอกชื่อผลงานด้วย เรามาดูกันว่าทำยังไงเด็กๆงงนะคะคุณครูจะมีตัวอย่าง อันนี้คือตัวอย่างของครู สี่เหลี่ยมสามารถต่อเป็นบ้านได้ ต่อเป็นอะไรก็ได้ วงกลมเหมือนกัน เห็นไหมมันมีตัวอย่างเยอะแยะมากมาย เด็กๆมองในชีวิตประจำวันของเด็กๆนะคะ ที่บ้านอย่างเช่น มองรอบๆบ้านเลยก็จะมีหมดเลยนะคะ ที่เป็นรูปแบบนี้เลยนะคะ สมมุติว่าเด็กๆระบาย ทำอันนี้แล้วนะคะอันแรกทำอันแรกเป็นรูปบ้าน เด็กๆก็เขียนบออานอบานไม่ถูบ้านนะคะ ให้ผู้ปกครองช่วยสอนเขียนด้วยนะคะ อย่าลืมระบายสีด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดู ชุดที่2นะคะ ชุดที่2เป็น ให้เด็กๆนะคะ ฉีกกระดาษปะติดภาพเรือใบให้สวยงาม ฉีกกระดาษปะติดภาพเรือใบให้สวยงาม ครูจะมีอุปกรณ์มานะคะ ครูจะให้กระดาษสีไปค่ะเด็กๆ แต่คุณครูจะให้กระดาษสีไปหลายสีอยู่พอสมควรนะคะ วิธีการตัดวิธีการติดครูแนะนำค่ะ ให้เด็กๆตัดเป็นเส้นเล็กๆนะคะ ตัดเป็นเส้นเล็กๆแล้วค่อยๆฉีกค่ะ พยายามหาตัวที่จะทากาว เช่นพู่กันเป็นต้น สมมุติเราทาตรงนี้ก่อน เราวนตรงนี้ก่อนเสร็จแล้วเราก็ฉีกปะทีละนิด พยายามปะชิ้นเล็กๆนะคะ อย่าปะชิ้นใหญ่ มันจะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ สวยไหมคะ ใช่ ถ้าเกิดว่าเด็กๆปะชิ้นเล็กๆนะ มันจะออกมาสวยมากเลย เห็นไหมคะ เด็กๆดูสังเกตดูนะคะ คุณครูก็จะเล่นสีเลย เอาอันนั้นมาผสมอันนี้ สีตรงนี้คุณครูแจกนักเรียนทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ค่อยๆทำแล้วแต่เด็กๆจะทำแบบไหน แต่คุณครูแนะนำให้ผู้ปกครองตัดกระดาษเป็นแบบนี้นะคะ จะง่ายต่อการฉีกให้กับเด็กนะคะ ต่อไปเรามาดูใบงานชุดต่อไปนะคะ ใบงานชุดสุดท้าย เป็นบอลลูนค่ะเป็นบอลลูนนะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะระบายสีทุกช่องเลยระบายให้หมดเลยระบายให้สวยงามเลยนะคะพอระบายเสร็จปุ๊บเราก็มาแต่ง เมฆ ก้อนเมฆด้วย สำลี คุณครูเตรียมสำลีให้เด็กๆไปนะคะแต่งก้อนเมฆด้วยสำลี แล้วก็แต่งเชือกบอลลูน แต่งบอลลูนด้วยเชือกแบบนี้นะคะเวลาแต่งออกมาแล้วเด็กๆดูนะคะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่เด็กๆต้องระบายสีก่อนนะคะจึงจะแต่งได้ถ้าเกิดว่าไม่ระบายสีก่อนเนี่ยเราไปแต่งก่อนระบายลำบากมากเลยนะคะอันนี้ก็เอากาวแตะอย่าให้ออกนอกเส้นดำนะคะเด็กๆแล้วก็เขียนด้วยค่ะเขียนคำว่าบอลลูนบอ อ ลอ บอล ลออูนอรูนบอลลูนเด็กๆเขียนด้วยนะคะคุณครูขาหนูเขียนไม่ได้ดูให้ดีๆนะคะบนนี้มันมีนะคะลองดูอยู่นะคะ ในหน่วยนี้เราจะมีใบงาน3ใบนะคะให้เด็กๆตั้งใจทำงานนะคะให้สวยงามเลยนะคะแล้วนำรวบรวมมาส่งคุณครูในวันที่29แล้วพบกันใหม่ในเทอม2นะคะสวัสดีค่ะ